สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาชวนทำไก่ย่างแบบร้านส้มตำ ไก่นุ่มเนื้อแน่น หนังบางกรอบ สูตรนี้อร่อยมากๆ แต่เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้นะคะ วันนี้พี่ขวดก็จะใช้ไก่ในส่วนของสะโพกค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีเพียงแค่สามเกลอนั่นก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาโขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชีให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ เราก็จะโขลกให้แหลกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักไก่กันนะคะ วันนี้ก็จะใช้สามเกลอประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตรงนี้ต้องเบามือนิดนึงเนาะ ระวังในส่วนหนังของเขาด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ จะอร่อยเหมือนกับร้านส้มตำที่เราทานกันเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปทานที่ร้าน ทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คือเราหมักแล้วเราก็สามารถทำทานได้เลย ไม่ต้องพักค้างคืน แต่ถ้าหากว่าใครหมักไว้เยอะๆ อยากจะพักค้างคืนไว้ก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ แช่ตู้เย็นเนาะ แล้วเวลาจะทานก็นำออกมาย่างหรือว่ามาอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือให้เราคลุกเคล้าให้เขาเข้าเนื้อก่อนค่ะ พอเราดูว่าคลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำมันพืชลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับไก่ของเรานั่นเองนะคะ สูตรนี้นะไก่จะออกมาหนังกรอบมากๆ แล้วก็เนื้อนุ่มสุดๆเลยนะคะ ก็ให้เราคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะย่างไก่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ให้เราวางไก่ลงไปได้เลยค่ะ โดยให้เรานำด้านหนังขึ้นก่อนในรอบแรกนะคะ เราจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นเวลา แปด นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูกันค่ะ ว้าว แล้วตอนนี้นะคะก็ให้เราพลิกกลับด้านเอาด้านหนังลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาด้านหนังลงไปย่างบ้างนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไฟเท่าเดิมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เป็นเวลา แปด นาทีอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้สำหรับรอบสองนะคะ ก็ออกมาว้าว หอมมากๆเลยค่ะ ดูหน้าตาเริ่มดีแล้วนะ ให้เราพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำด้านหนังขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะอบต่อนะคะ ใช้ความร้อนเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เป็นเวลา แปด นาทีอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไก่ย่างสูตรร้านส้มตำของเรา ว้าว ดูสิน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับไก่ย่างสูตรร้านส้มตำที่เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านใครมีน้ำจิ้มแจ่วเสิร์ฟพร้อมคู่กับน้ำจิ้มแจ่วได้เลยนะคะ อร่อยสุดๆ ลองทำกันค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แซ่บเวอร์ อร่อยมากๆ ลองทำกันค่ะ